ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคาเฟ่นะคะเพื่อนๆ อยู่ติดกับทะเลเลย อยู่ใกล้กับ อ่า ชุมพร National Park ไปทางโน้นค่ะ เดี๋ยวพี่จะพา อ่า ดูว่า บรรยากาศที่ร้านคาเฟ่ที่นี่เป็นอย่างไรไปกันเลยค่ะ เรือนี่ก็เป็นเรือประมงที่มาจอด รอรับนักท่องเที่ยวก็ว่าได้นะเพื่อนๆ เพราะว่า การที่จะไปเที่ยวหมู่เกาะชุมพรเนี่ย ไปเที่ยวหมู่เกาะชุมพรดูดำดำน้ำก็จะมาจอดไว้ตรงนี้เพื่อที่จะให้ นักท่องเที่ยว มาจองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเดินเนาะ เดินดูบรรยากาศสวยๆนะคะ บรรยากาศสวยๆติดกับทะเลค่ะเพื่อนๆค่ะ การเราท่องเที่ยว ก็ได้ไปหลายที่อยู่เนาะแต่ละที่ก็สวยงามต่างกันไป เดี๋ยวพี่ KESARA จะพาเดินออกไป อ่าติดชายฝั่งเลยนะคะเพื่อน ดอกไม้สวย ทะเลสวยสถานที่สวยงาม เอาละค่ะ ไปด้วยกันเนาะ ค่อยๆไป นี่ค่ะ ทางที่เห็นอยู่นั่นก็คือหมู่เกาะชุมพร ที่เพิ่งไป เกาะลังกาจิวมาเมื่อ ประมาณ เดือน ธันวาค่ะเพื่อนๆสวยงามมากๆนะคะ แต่เขาบอกช่วงนี้อากาศดีแต่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว เมื่อกี้ไปคุยกับที่สเตทพาร์คมาค่ะ ได้กินทะเลเลยค่ะได้กินทะเลนะ โอเคอุทยาน หมู่เกาะชุมพร อ่าวทุ่ง ตาสวี คลอง อีเล็ตค่ะ นี่ มีแผนที่ให้ดูอ่าวทุ่งมะขามวันนี้เราจะไปอ่าวทุ่งมะขามเพราะว่า คิดว่าวันนี้จะไปพักที่อ่าวทุ่งมะขามลองไปเช็คดูก่อนนะคะ ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศสวยงามเนาะ นี่แหละค่ะ ชุมพรทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ หมู่เกาะชุมพรนี้มีทั้งหมดสี่สิบเกาะสี่สิบเกาะเพื่อนๆแล้วก็ กิน พื้นที่ ในอำเภอหลายอำเภออยู่ อำเภอปะทิวคิดว่าใช่ อำเภอหลังสวน เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอำเภออะไรบ้างแต่พื้นที่ใหญ่กว้างใหญ่มากนะคะเพื่อนๆสวยงามเห็นไหมคะ เนี่ย สวยเนาะ เทือกเขาแต่ด้านนี้จะเป็นอ่า ชุมพร National Park ก็จะเป็นพวกป่าโกงกาง ป่าโกงกางนะคะ เนี่ยก็จะทำ สะพานให้ข้ามไปชมเดินชมป่าโกงกางเราก็ไปมาแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละค่ะ พามาชม พามาเยี่ยมชม พอดีได้เจอคาเฟ่ที่นี่ก็เลยแวะ แวะเข้ามาชมดูว่า เอ๊ะ คาเฟ่ที่นี่เป็นยังไงเนาะ ก็บรรยากาศดีมากๆค่ะเพื่อนๆ อาหารมาแล้วจ้า น่ารับประทาน น่ารับประทานมากเลยไหมคะ วันนี้เราสั่ง ส้มตำไทยไข่เค็มเนาะ อืม แล้วก็ไข่เจียวปูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทานกันเลยนะคะ ดูสิว่ารสแซ่บแค่ไหน มาเลยจ้ะเพื่อนๆ มาเลยค่ะ ส้มตำเป็นตาแซ่บหลาย ไข่เค็ม ส้มตำไทยไข่เค็มมาเลยจ้ะ อืม เป็นตาแซ่บนะ
This is for
อืม ไข่เจียวปูค่ะ มามามาอืม เป็นตาแซ่บนะ อืม อร่อย อร่อยเพื่อนอร่อย อร่อยมาก ไข่เจียวปู ไข่เจียวใส่เนื้อปู ที่สำคัญคือ เนื้อปูไม่มีกระดูก เนื้ออร่อย มาดู คุณจิม เป็นยังไงบ้าง อร่อยแค่ไหน อร่อยนะครับ ในการที่เราท่องเที่ยวด้วยกันนะเพื่อนๆ ถ้าคนที่ไปกับเราทานอาหารถูกปาก แล้วก็ทานอาหารรสชาติเดียวกันก็สนุกหน่อยเนาะ โชคดีคุณจิมเขาทานได้แทบทุกอย่าง อาหารไทยเป็นอาหารที่ชื่นชอบ แต่อย่าให้เผ็ด ถ้าเผ็ดกินไม่ได้ ใช่ไหมคุณจิม
อะไรครับ
บอกอาหารไทยทานได้ชอบมาก แต่ไม่ให้เผ็ด
กินกินรสจัดได้ กินเผ็ดนิดหน่อย
รสจัด ค่ะ โอเคค่ะ อร่อย ใช้ได้ค่ะ อร่อย โดยเฉพาะไข่เจียวปูอร่อยมาก แต่นี่ทานได้อร่อยค่ะ
Although I was impressed by the number of eggs it must have taken. It was big.
ไหมคะเพื่อนๆน่าอร่อยไหม ร้านอาหารชื่อร้าน The Seaside ท่าเรือนะคะ อยู่ข้างกับ ชุมพร National Park อร่อยค่ะ บรรยากาศดีเยี่ยม ใช่อยู่ข้างอุทยานอุทยาน หมู่เกาะชุมพรค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเข้ามาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ไปเที่ยวแล้วหิวแวะมาได้เลยค่ะ เปิดทุกวัน โอเค ร้านอาหารเปิดทุกวันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ State Park ก็เปิดทุกวัน ตั้งแต่สิบโมงสิบโมงครึ่งถึง สองทุ่มค่ะ <laughs> โอเคค่ะ อร่อยค่ะ เชิญนะคะเพื่อนๆ เป็นอีกร้านที่พี่ KESARA แนะนำ เพราะในการที่พี่ท่องเที่ยวไปไหนพี่ก็พยายามที่จะหาร้านที่ ดูสะอาดสะอ้าน บรรยากาศสวยๆ แล้วก็อาหารอร่อย ร้านนี้เป็นอีกร้านค่ะ ซีไซด์ ท่าเรือค่ะ เมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ทะเลสวย ภูเขางาม ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ท่องเที่ยวมาเที่ยวสิคะเพื่อนๆค่ะ เมืองไทยของเรานะคะ ยังมี Hidden Gem อีกเยอะนะคะ คือสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักค่ะ Thank you so much, my friends, to travel and eat delicious Thai food with us. See you next video. ขอบคุณมากค่ะ